สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ อยู่นาเนาะพี่น้อง อยู่นาคือเก่าหั้นแหละเพราะว่ายามนี้มันก็เป็นยามไร่ยามนาเนาะ ก็ได้ลงไร่ลงนาคือว่าหั้นแหละพี่น้อง คือว่าแต่ <laughs> แต่รถเฮามันก็บ่คือว่าคือว่าหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่ารถเฮามันก็ยังบ่ค่อยสะดวกสบาย คือแต่ก่อนเนาะ มื้อนี้ก็สิได้เพิ่นว่าสิมาไถตะกร้าหั้นแหละพี่น้องไถหุด ประมาณวันพฤหัสหรือว่าวันอาทิตย์เฮาก็จะได้หว่านกล้าเนาะเพราะว่า หลายคนเพิ่นก็หว่านแน่แล้วแหละ ตั้งแต่ฝุ่นก็ แก่แล้วแหละมื้อนะพี่น้อง แก่ลงตะกร้าแล้วแหละเนาะ ตะกร้าเฮาก็หยะออกใหญ่ออกเติบหนึ่งเนาะ มื้อนี้ก็สิ มาสะฝุ่นหั้นแหละพี่น้องสะฝุ่นในตะกร้าเนาะ เพื่อหยังเพื่อให้มันงามหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่า ปีแต่ละเทื่อก็เฮาเอาลงใส่เนาะมันก็ รกสบายอยู่รกกา รกสบายแล้วก็กาก็งามเนาะ ปีนี้บ่ฮู้สิงามหรือขี้ร้ายเพราะว่าฝนยังบ่มี อ่าปีก่อนหาซ้ำนี่หากาเขียว เขียวงาม จนสิได้รกแล้วแหละพอรกแหละ ปีนี้ยังบ่ทันได้หว่านกาลงดินซ้ำพี่น้องเอ้ย ก็ได้ย่างลงมาฮอดตากาแล้วตอนนี้ ยังบ่แม่นตะกร้านะยังบ่ได้นะ ก็เลาะขุด แมงจีหลอ จิโป่มหั้นแหละพี่น้องหรือว่าแมงจีหลอเนาะก็ สองสามตัว ตัวนี้แห้งใหญ่ ใหญ่เติบแล้วได้พี่น้องเอ้ยพอสิได้ป่นเลย ในใจก็อยากได้ก้อยพู้นแหละ ตัวนี้แห้งใหญ่ มันก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยซับปนกันไปเนาะแต่หน้าเฮามันก็บ่ค่อยหลายดอกจิโร่นี่ แดดพี่น้องบรรยากาศ มื้อนะผัดพ้นลิ้นลิ้นกับบ่แว่นว่าสิดินลิ้นอันน่ะดอก ลิ้นพอแต่แบบให้เฮาไปมายากลำบากหั้นนะพี่น้อง บัดสิตกกาอลีแล้วผัดบ่ตกแล้วบัดนี้ แดดเปรี้ยงๆ สิลงไปสระฝุ่นพุ่นแหละพี่น้อง แดด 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 จักกองเดนี่เบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ประมาณสาว มันสิทั่วนาอยู่บ่อันนี้เนาะ เพิ่น อืมฝุ่นปีกายนี่คือแสดงว่า มาปรับน้าใหม่นี่เทยขึ้นเบิดแล้วอันนี้ฮะ บ่มีฝุ่นเก่าเลย คันทางนี้ละสิยังอยู่ทางนี้ เอา <laughs> เมาแดด มามาสิสาร ปีกายนี่ แก่เป็นหลดมาปีนี้ได้มาสะ สะมันเห็นยัง บก เดี๋ยวว่าไทยแล้วก็ มาไทยเอาไป มองนี่มีแต่มังหินคือสิบ่งามกากะ เริ่มเหนื่อยแล้วนะ เมื่อยเลย ในที่สุดก็เสร็จ กันแล้วพี่น้อง แดดแดดซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย บัดนี้เราก็สิไปหาอันไปยืมรถไถพ่อเฒ่ามาไถเนาะไถ ไถให้มันลงนี่แหละเพราะว่าเราก็สิได้หว่านแหละเพราะ ผู้อื่นเขาหว่านไปแล้วก็อยากหว่านคือกันหั้นนะ ย้านมันบ่ทันฟ้าทันฝนเนาะพี่น้อง แดดโพด แล้ว มาจากยืมรถแล้วพี่น้อง เสียดายแต่มันแดดเนาะ ทวีตเพิ่นว่าให้เอาตีนยางไปไถโลดเพิ่นว่า รถเฮาเองกะ จักสิว่าแนวใด หากก็ว่ายังบ่ทันได้เพอีกแล้วรถก็ได้ ปึ๊ ทำไมมันแดดแบบนี้ ก้อนเมฆก็ลายอยู่แต่ก็แดดซะเหลือเกิน พูดแหละ ตอนแรงเฮาสิได้ หว่านกล้าเนาะคันไทยแล้วคันไทยบ่แล้วก็ จักสิว่าแนวใดแหละ คันไทยบ่แล้วก็คือสิบ่ได้หว่านพี่น้องเอ้ยหว่านพงได้ ปีแต่เก่าก็ จักหว่านยังลืมเลย หว่านพงกูปี หว่านพงกูปีหว่านไปแล้วก็ประมาณสองสามมื้อฝนก็ตกใส่ อันนี้ก็ท่าเบิ่งอีกเนาะว่ามันสิตกใส่อยู่บ่ ตอนนี้มันแดดเปรี้ยงๆเลยพี่น้อง ขึ้นเมื่อพี่น้อง หิวข้าวเที่ยงแล้วเนาะ แต่ไทยมันก็ไทยไทยยังบ่แล้ว ดินก็แข็งแข็ง ก่อนเฮาสิบ่เป่งน้ำลงมาจากไฟนี่ก็มัน ฝนบ่ตกหั้นนะ น้ำก็บ่เต็มพายเนาะ น้ำเก่าพี่น้องปีแต่เก่าน้ำจนสิล้นคันเลย ปีนี้ไม่มีมี่แวว กาพูดแล้วเนาะพี่น้อง คลิปวันกาก็น่าจะคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ ขึ้นไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่เพิ่นกินก่อนเนาะเพราะว่า เขาเฮ็ดเวียกเมื่อยเขาสิหายแหละบ่ได้เฮ็ดกินให้เขากิน เฮ็ดกินก็แมงจีหล่อนั่นแหละจักสิได้จักโต ในใจก็อยากกินก้อยพู้นแหละก้อยจีหล่อ หากมันก็คือสิบ่พอก้อย แดดแนวนี้ไปขุดแห้งเมื่อยพี่น้องเอ้ย จักเมื่อยแดดว่าจักเมื่อยจิหล่อเลิกแน่ก็พอแล้ว ขุดบักเลิกๆขึ้นมาโตซ้ำนิ้วก้อย น้ำในหนองก็บ่ค่อยมีพี่น้อง อ่า บางคนเพิ่นก็ถามเนาะว่าสาวหลงมีหนองปลาบ่อยู่นะ มีเด้อพี่น้องสองหนองเนาะ สองหนองหนองหลุมหนองเทิงไก่เทียงนี่แหละ ถ้าอยากปล่อยปลาก็มาปล่อยได้เด้อพี่น้อง มาปล่อยปลาไว้ละกะ บัดมาเยี่ยมขอขอซี ลงไปตึกปลาให้กินดอก <laughs> ถ้าผู้ใดสนใจอยากปล่อยเนาะ ข้อยก็สิตึกขึ้นมาให้ ขันตึกเป็นดอกหว้า ขี้โม่อีกละ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง สบายดี แดดซะเหลือเกิน